ปลูกแกงปลูกไม้ นี่ คือบ่ซ้ำเขาวันตอนนี้ พอสักข้างแล้ว
ใช่
นี่แล้วพอสักข้างแล้วกินก็จะได้แล้วเนี่ย
อืม
<laughs> เรื่องว่า
เฮ็ด
อันนี้ถ้าฝนตกสิ เสียปลูกแถวนี่บัดนี้ออกไปอีกบัดนี้ ถ้าฝนตกได้เนี่ย
อืม
ก็ปลูกแล้วละท่านพุ่น อันนี้สิซักข้างมันนี่มืออื่นนี่ละเนี่ย พอซักแล้วต้นนึงแล้วเนี่ย ต้นนี้ก็ขึ้นแน่แล้วคือดินไม้พอท่านได้ปลูกกักเถื่อ
อืม
ครับดินไม้พอท่านได้ปลูกกักเถื่อสีงาม
งามอยู่แล้ว
คือ อันแปลงนี่ที่คือขึ้นข้างนี่ก็พอท่านได้ปลูกได้ปีกายเนี่ยปีกายปลูกแล้วหันไปหันได้ขาย มองปลูกเก้าหดลงหมด
<laughs>
มีอยู่ว่าทีเนี้ย ถ้ามันเป็นความนี่ขันติดหมดมันจะกินไหวติดนั่น ที่หาน้อยเนี่ย
ได้ขายคนแล้วเนาะ
ได้ขายผลมันว่าติดเนี่ยติดน้อยเดียวนะ <laughs> นับเบิ่งอยู่เมื่อเช้าเนี่ย
เฮ้ย
แต่ว่าที่มาฉีดอันนี้ให้มันติดฉันได้
ใช้แนวฉีด
เน่หอยอยู่บัง
ไปผสมเลย
ผสมแบบไหนน้อ
ใส่กะละมังแล้ว ใส่กะละมัง
นี่เด้
มีน้ำบ่ล่ะ มีน้ำบ่
เอ้ยนะโอ้นี่หด เอาน้ำ แม่นั่นดีเขาไม่ให้ออกมาดอกให้ออกมา บ่อึดเฮ็ดที่ดินเขาขาย ไป2 ไร่กว่า ปลูกไว้อยู่ค่าน้ำว่าเป็นโรคเบิด
เนี่ย
นี่กล้วยสมบ่เป็นโรคกล้วยน้ำว่านี่ถอกมาสิหักข้อหลังบ่ไหม
เอาสม นี่สิบ่นัวคนบ่
<laughs> นี่เอ็มลอยแล้วกูให้ว่างไง นี่เขาอีนั่งไว้หมองกูนอน
บ่
เอาคือหันบ่ออก นี่ต้นไม้สองลำสามลำ แล้วก็เอาไปแช่น้ำตัวเก็บไว้แช่น้ำล้างกันตัวเนาะ นี่
ไป
โอ้คือล่มหน่อย
ฮะ มันคือบ่เห็น
คือบ่พุ่งว่ะ มันลมบ่แห้งลมบ่แห้ง
<laughs>
มันเป็นยังไงของมันเนี่ย
บ่แห้งติ
บ่แห้งมันลมบ่ดี เนี่ยเป็นดอกแน่เลย เดี๋ยวก็ได้กินค่ะมันติดเหมือนได้กินบ่ไหวพุ่นละ
เออ
ต้องปลูกเรื่อยๆบ้าง ว่าจะ นั่นแหละ โอ้ย คุ้มคุ้มอยู่